ประตูอีที่มีสองประตูฉุกเฉินมีสองนะครับประตูฉุกเฉินประตูหนึ่งเนี่ยสิอยู่ข้างล่าง นะครับก็คือหน้าของน้ำ อีกประตูหนึ่งนะครับสิอยู่ ไอ้บ่อท้ายสุดนะครับผมถ้าหันหน้าไปทางผมอยู่ใส่มือครับเสร็จก็สิมีที่เปิดอยู่ รถเท่าเนี่ยสิงัดลงเด้แต่รถคันอื่นเนี่ยสิงัดขึ้น ประตูก็สิเปิดประตูฉุกเฉินนะครับสองก็คือกระจกนะครับกระจกที่สามารถที่แตกได้เนี่ยเขาจะเขียนตัวเสื้อนะครับนะครับเห็นป่ะครับนะทางออกฉุกเฉินนะครับ อันนี้จะเป็นกระจกที่เวลาเขาเขาเขาเอาใส่ของแข็งเนี่ย มันก็จะเกิด มันจะเป็นเกล็ดสะเก็ดมันถือว่าเป็นแบบแตกออกไปคือยังกระจกทั่วไปนะครับเพื่อเปิดที่เขียนไว้นะครับว่าประตูฉุกเฉินนะครับ ครับไม่ได้เป็นคูเป็นเป็นเป็นเม็ดอ่อนนะครับผม อ่าในส่วนที่ของเปิดประตูเนี่ยเดี๋ยว ก็จะเป็นทางที่พวกผมเนี่ย ในฉุกเฉินนะครับก็สิลงไปก่อนนะครับผมเอาสิครับต่อไปเนี่ยเขาก็จะอัดคลิป เสียคู่บูได้อัดคลิปในการซักซ้อมว่าเมื่อเกิดเหตุเนี่ย เขาก็สิลงไปรถ แบบแบบบ่ต้องแบบให้แบบเบียดกันนะครับ เอานะครับคือโซนนี้นะครับ นี่โซนข้างหน้านี่ครับจาก นี่ครับจาก จากนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยจากข้างเนี่ยลงประตูหนานะครับ จากข้างในเนี่ยลงลงประตูทางนี้เด้อนะครับผม แล้วในส่วนในที่เป็น อ่าสั้นล่างนะครับสั้นล่างนี่ก็คือ ให้ออก ก่อนเขาเพราะว่าอยู่ไก่กับมู นะครับผมเพราะว่าอยู่ไก่กับเพิ่น มีวะ มีนะครับเนาะนั่นแหละครับให้ออกก่อนเพิ่นด้วยว่าแม่นว่าไปเบียดเพิ่นอยู่ผู้ลงบันไดกับลงผู้ออกกับออกสินะครับผมเอาซะนะครับ ผมจะใส่สัญญาณว่า เขาใส่วางเลยมีมีเหตุเกิดไฟไหม เขากะ ลงเลยนะ
แล้วก็ทุบ ทุบจังสี่เลยนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ออกถ้าเกิดเหตุ มีสติสองทำยังไงให้เราลงรถได้เร็วที่สุดทุกคนนะคะต้องคิดเสมอว่ากูต้องลงรถลงรถให้เร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าอย่าแหย่กัน คือตอนนี้มันเกิดเหตุเนาะค่ะกรณีโรงเรียนสาเขาก็เลยต้องมีความอ่าป้องกันไว้ คือแนะนำให้ทุกคนรู้ว่าอ๋อนับนับตอนนี้ค้อนเขาอยู่หม่องใดเขาสามารถทุบกระจกออกได้แต่ว่าอย่าแย่งกันมีคนคนหนึ่งตัวแทนคนหนึ่งฝ่าไปเอากระจกเออไปเอาค้อนมาทุบกระจก แล้วก็เวลาลงก็คือให้แถว แถวข้างนอกยืนก่อนเพราะว่าข้างในมันยืนมันออกไม่ได้อยู่แล้วให้คนข้างนอกค่ะยืนยืนก่อนสิ ยืนขึ้นเลยแมนค่ะแล้วก็ลงลงไปข้างล่าง ก็ทุบให้มันแตกค่ะแม่ เพราะว่าถ้าเกิดรถถ้าสมมติว่ารถเรามันไปเอียงกับกับเสากับอะไรมันออกมาได้ทั้งนี้เขาก็ต้องทุบทั้งนี้ค่ะ แมนกับประตูนิรภัยมันก็อยู่ข้างหลังมันก็ออกได้ ประตูข้างประตูรถนี่ก็จะออกได้สองฝั่ง แต่ว่าถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคนข้างนอกเขาช่วยเรา มันก็จะมีจุดช่วยอยู่ ค่ะ
ตรงแม่ประตูนั่นนะข้างครูโบนะลงประตูนั้น ส่วนข้างหลัง ส่วนข้างหลังเปิดประตู ประตูฉุกเฉินนะครับ มันจะมีประตูฉุกเฉินผลักแล้วลงไปเลย ประตูข้างล่างก็จะมีประตูฉุกเฉินอยู่
เวลาลุกให้ลุกแถวไหนก่อน
เวลาลุกข้างหน้าลุกก่อนนะครับ เวลาแถวแถวนี้ลุกก่อน วงคุณครูวงเดือนจะลงประตูนี้ ถึงแม่ประกายนะครับ จะลงประตูข้างหน้า ส่วนตรงนี้ ลงข้างตรงนี้ลงตรงนี้นะเพราะประตูฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดแล้วออกได้เลยนะครับ ส่วนข้างหลังมันจะเป็นประตูที่ กรณีฉุกเฉินก็เปิดประตูแล้วก็โดดลงไปเลยครับ ที่เคาะกระจกมันจะมีอยู่ สี่อันครับ นั่นแหละครับเคาะกระจกเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเอาเอาตรงนี้เคาะเคาะได้เลยนะครับ
มันมีที่นั่งอีกไหมเนี่ย
ให้เคาะให้ใช้ตัวไอเดียเคาะครับหรือหรือถ้าเรามีค้อนเคาะได้เลย เนี่ยอยู่ข้างยจิตก็มีครับเนี่ยครับ เวลาเคาะเพราะมันเป็นเม็ดข้าวโพดมันจะแตกทีเดียวครับแล้วก็รีบลง นะครับ ถังดับเพลิงก็จะมีอยู่สี่ถังอยู่ข้างหน้าถังหนึ่งข้างหลังข้างตรงกลางแล้วก็ข้างหลังครับ
ตรงนี้หรือเปล่า กรณีฉุกเฉินตั้งสติก่อนนะคะ อย่าแย่งกันลง
อ่า แต่มันสุกเสือนี่ลีเดอร์ อ่าให้ฝ้าวแล้วก็แต่ว่าการฝ้าวบ่ได้ฝ้าวแบบอีหลีหรอนะครับฝ้าวแบบมีสตินะครับ อย่างที่ผมแนะนำเนี่ยเหตุตามที่ผมแนะนำแล้วก็ตั้งสติเบิ้ลว่ากุลีกูจอนะครับต้องรีบลงเราลงให้เป็นนะครับข้างหลัง ประตูฉุกเฉินข้างด้านข้างมันต้องเปิดจากข้างนอกก็มีแล้วจะมีคนมาช่วยนะครับมันนั่นขันเขาลงไปท่านรีบไปทุบ สำคัญครับตั้งสติขันมันบ่ท่านทุบกระจกเลยครับกระจกทุบได้ทุกบานนะครับกระจกเนี่ยทุบได้ทุกบาน แป้งถ่ายยัง
ถ่ายอยู่
เอ่อเชิญครูทั้งหมดขึ้นครับนั่ง นั่งนะครับซ้อมแล้วนี่จะเอาลงจากรถด้วยครับบัดเนี่ยข้างล่างมีบ่
งั้นจะตัดคลิป
ไอโบนั่งคุณครูนั่งผมจะเอาครูลงจากรถแล้วจับเวลาครับสามสี่เกิดเหตุฉุกเฉินครับเชิญครับ
คลิปนะเริ่มใหม่
ไปเด้อบ๊ายบาย